เดี๋ยวจะพาไปดู วิธีการปฏิบัติหน้าที่ แป๊บหนึ่งนะฮะขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนเดี๋ยวฉีดยาฆ่าเชื้อก่อน เดี๋ยวขอฉีดยาฆ่าเชื้อก่อนอืม อ่าแชร์ได้เลยครับแชร์ได้เลย ครับผมอย่าส่งสติ๊กเกอร์นะครับ แชร์ได้อย่าส่งสติ๊กเกอร์นะครับ ถ้าส่งสติ๊กเกอร์เดี๋ยวมันจะค้างไม่ใช่อะไรหรอก โอเค ดูแอลกอฮอล์ผมก็เหลือแค่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาแอลกอฮอล์สำรองก่อน แอลกอฮอล์สำรอง ไป พาไปดูบรรยากาศ เดี๋ยวฉีดแอลกอฮอล์กันนะ อ่ะแชร์ไปครับแชร์ไป แชร์ไปได้เลยครับ เห็นไหมฮะ นู่นอยู่นู่น เป็นยูเทิร์นใต้ลำลูกกา ยูเทิร์นใต้สะพานลำลูกกา ตรงตรงนู้นนะครับตรงนู้นอ่ะที่ที่มีคนบอกว่าโดนไปเรียกไปตรวจเยี่ยวตรงนู้นนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อ่ะเมื่อกี้ยืนกันตรงนี้เต็มเลย นู่นนะเห็นไหม นู่นนะนู่นตรงนู้นเลย อ่าที่ประชาชนแจ้งมาว่ามีตรวจเยี่ยว นู่นคนหนึ่งนะ นี่คนหนึ่ง นี่คนหนึ่ง เป็นยูเทิร์นใต้ลำลูกกา นะครับ เดินไปแล้ว ก็คือพากันยืนเนี่ยยืนยืนตามใต้สะพานยูเทิร์นนี่แหละ นะครับ ไม่รู้ว่าในนี้เขามีอะไรกัน เดี๋ยวจะพาไปดู ครับผมขอบคุณครับ ในนี้เขามีอะไรกันเดี๋ยวจะพาไปดู นู่นไปนู่นแล้ว เดินไปนู่นแล้ว นู่นเดินไปนู่นแล้ว เมื่อกี้น่าจะมีคนโดนตรวจเยี่ยวตรงนี้ นะครับ เพราะว่าเดินเข้าไปหายเลย นะ นี่นะครับตรงนี้ฮะ อ่าเป็นรั้วของธนาคารกรุงเทพนะครับ ไม่รู้ว่ามีคนอยู่ข้างในหรือเปล่า เดี๋ยวรอรถว่างก่อน เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู เออพี่มีคนเข้ามาตรวจเยี่ยวในนี้ไหม มีคนเดินเข้ามาตรวจเยี่ยวในนี้ไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เดินเข้าไปไหนแล้ว
เจ้าหน้าที่น่าจะไปนู่นเลยพี่
อ๋อที่เดินมานี่คนนึงไปไหนแล้วเมื่อกี้
อ๋อปกติจะมาขอเข้าห้องน้ำ
อ่าไม่เป็นไรโอเคตามนั้น เดี๋ยวผมพาไปดูไม่ก็คือหน้าเขาน่าจะไอ้นี่กันแหละครับ ไม่มีแล้วนะ หายไปแล้วนะ หายไปแล้วครับ ไม่มีแล้ว เมื่อกี้ยืนอยู่หนึ่งสองสามแล้วก็ยืนอยู่นี้สี่เดินเข้าไปในธนาคารสองคน นะครับ แล้วก็ยืนอยู่ตรงหัวมุมนู้นหนึ่งคน ยืนอยู่หลังป้อมอีกหนึ่งคนนะครับตอนนี้หายหมดแล้ว เห็นไหม หายเกลี้ยงนะครับ แต่รถคันนี้ไม่รู้ว่า โดนอะไร ครับพี่วิชัยขอบคุณครับไม่พอดี เอฟ ซี แจ้งมานะครับ เอฟ ซี แจ้งมาว่า มีเจ้าหน้าที่มายืนดักอยู่ตรงใต้ยูเทิร์นซึ่ง ไม่มีป้ายไม่มีกลวยใดๆทั้งสิ้น เจ้าของรถคันนี้หายไปไหนไม่รู้ เจ้าของรถคันนี้หายไปไหนไม่รู้ ข้างหน้านู้นเป็นควันดำนะนู่นนู่นข้างหน้านู้นเป็นควันดำ นู่นข้างหน้านู้นเป็นควันดำ แต่ตรงนี้เป็นตำรวจยืนตรวจ เดี๋ยวผมจะพาไปถามเจ้าของรถนะครับ ว่าเจ้าของรถโดนอะไร ไม่มีแล้วนะเดินหายมาแล้วนะ หายมาแล้วนะครับไม่มีแล้วนะหายมาแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะถามลุง เป็นอ่าเนี่ยฮะ เนี่ยป้อมเนี้ย เป็นของสน.ดอนเมือง สวัสดีครับลุง เขาเรียกลุงไปทำอะไรอ่ะ ฮะ เขาเรียกลุงไปทำอะไรเมื่อกี้ <laughs> ตัวชีอ่าโอเคตามนั้นนะครับ ก็เขาน่าจะเตรียมมาแล้วแหละเขาน่าจะเตรียมมาเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ก็ใครที่อยู่แถวๆนี้ก็ก็น่าจะรู้นะครับว่าป้อมนี้ เขาเรียกคนไปทำอะไรนะครับ เป็นป้อมใต้ยูเทิร์นลำลูกกา <coughs> ไม่มีแล้วครับ ลุงแกอายุห้าสิบกว่าจะหกสิบแล้วนู่นนู่นคนขับรถนู่นนะครับ ห้าสิบกว่าจะหกสิบแล้ว นะครับ ป้อมนี้นะ หายหมดแล้วครับไม่มีแล้ว อ่าก็มีหลายคนนะครับ เดินเข้าเดินออกอยู่ พอดีประชาชนแจ้งมาครับ ประชาชนแจ้งมาว่า เนี่ยเนี่ยพากันยืนอยู่หนึ่งสองสามสี่นะครับพอเห็นกล้องหายปั๊บแล้วก็เดินเข้าไปในอ่านู่นนะฮะ ตู้ของอ่าป้าย นู่น ตู้ของนู่นนะฮะนู่นธนาคารกรุงเทพนู่นเดินเข้าไปในนั้นสองคนหายไปเลย นะครับแล้วก็ ที่เหลือก็จะยืนดักอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ย ที่เหลือก็จะยืนดักอยู่ตรงเสานี้คนนึงเสานั้นคนนึงเสานู้นคนนึงนะครับ แล้วก็ยืนดักอยู่ตรงนู่นตรงหกล้อนู่นคนนึงหกล้อนู่นคนนึงแล้วก็เดินดักอยู่ตรงนู้นคนนึงนะครับ ส่วนลุงเจ้าของรถเมื่อกี้นะครับ ตัวฉี่ <laughs> ลุงแกอายุหกสิบกว่าแล้วมั้งนะครับเรียกแกตัวฉี่ใช่ นะ ก็มาดูให้แล้วนะครับฝากนะครับ ผู้บังคับบัญชาสน.ดอนเมืองนะครับการที่เจ้าหน้าที่จราจรมายืนดักเนี่ยยืนดักใต้ยูเทิร์นเนี่ยนะครับ ไม่มีป้ายไม่มีกลวยอะไรสักอย่างนะไม่มีสักอย่างนะครับ แต่ไปยืน ก็คือเอ่อเรียกนะครับ บางคนก็เดินเข้าข้างหลังนู้น เจ้าของแบรนด์ ก็ใส่เสื้ออันนี้แหละครับ ผมไม่ได้ตั้งใจมาหาเรื่องนะผมมาดู ผมมาดูวิธีการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ตามที่ เอฟ ซี ร้องเรียนมานะครับ เพราะ เอฟ ซี เขาบอกว่าทุกวันพี่มีทุกวัน ผมก็ถามว่าคืออะไรทุกวันคืออะไร เอ้ยด่านควันดำผมไม่อยากเข้าไปยุ่งหรอกครับพี่ เพราะว่า ถ้าผมวนกลับไปด่านควันดำผมต้องยูเทิร์นอีกหลายกิโล นะครับ ถ้าผมผมวนไปด่านควันดำอ่ะผมต้องวนอีกหลายกิโล ซึ่ง ภารกิจผมเร่งด่วน <laughs> ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมไม่ต้องสงสัยว่าทำไม เห็นผมแล้วถึงเลิกไม่ต้องสงสัยนะ ทุกคนรู้ ผมมาดูให้แล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องเลย ป้อมใต้ยูเทิร์นลำลูกกานะครับ ปากซอยลำลูกกายูเทิร์นที่จะไปตลาดสี่มุมเมือง ผมมาดูให้แล้ว แล้วก็เห็นอย่างที่ท่านแจ้งมาจริงๆนะครับ ก็เห็นกล้องก็สลาย ไอการที่สลายเนี่ย หนึ่งนะครับ ท่าน อาจจะ ทำอะไรนอกเหนือคำสั่งที่ได้รับมอบหมายมานะครับ สองท่านอาจจะทำอะไรที่ ผิด หรือเปล่านะ ถ้าไม่ผิดท่านก็ทำต่อเลยไม่ต้องเดือดร้อนกับกล้องผมกล้องผมไม่เคยฆ่าใครนะครับ มีแต่การกระทำของพวกคุณเองที่ฆ่าตัวคุณเองนะครับ กล้องผมมันไม่เคยฆ่าใครอยู่แล้ว ให้ดูบรรยากาศแล้วก็ เอฟ ซี ที่แจ้งมาว่า มีทุกวันผมก็ มาให้แล้วนะนะครับ สิ่งที่ท่านแจ้งมา <coughs> ถ้าผมมีโอกาสเดินทางผมก็จะนำเสนอให้นะครับ ผมเป็นแค่ประชาชนเราไม่มีอำนาจที่จะไปบอกให้เขาพี่เลิกพี่อย่าทำพี่มันไม่ถูกเราไม่มีอำนาจเราแค่นำเสนอวิธีการปฏิบัติหน้าที่ของเขาแค่นั้นเองนะครับ อ๋อ พี่ วี อาร์ จิตอาสาเรายังไม่ถึงขนาดนั้นพี่ คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ศักยภาพเรายังไม่ถึงขนาดนั้น มันขาดอะไรหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อเวลาโอกาส กำลังคนหรือกำลังทรัพย์นะครับ เรามันไม่มีครบถึงขนาดนั้นที่จะต้อง ทำแบบนั้นได้ใจจริงๆอ่ะผมก็อยากทำแบบนั้นแหละ นะใจจริงๆเนี่ยถ้าเจอที่ไหนปุ๊บเราก็ส่ง ส่งสาย สายล่อซื้อไปล่อ นะครับเราจะได้กวาดทีเดียวให้มันหมดไปเลยนะ ถ้าไลฟ์อย่างนี้ก็แค่เออผู้หลักผู้ใหญ่เขาเห็นเขาอาจจะเรียกแค่เรียกไปตักเตือนหรืออะไร ว่ากล่าวเล็กๆน้อยๆนะวันหน้าเดี๋ยวเขาก็มาใหม่ใช่ไหม แต่อย่างน้อยผมก็ ผมก็รู้สึกดีนะที่ได้นำเสนอวิธีการปฏิบัติ เพราะหลายๆคนไม่กล้าหรอกครับไม่กล้าจริงๆอย่างผมเนี่ย ถามว่าผมกลัวไหม ผมโดนมาแล้วหลายครั้งนะครับแล้วผมบอกเลยที่ผมโดนเนี่ยมีแต่พวกชั่วๆทั้งนั้นแหละนะครับคนปกติธรรมดาทั่วไปเขาไม่คิดร้ายกับผมหรอก มีแต่พวกชั่วๆพวกเสียผลประโยชน์พวกเห็บหมาอะไรต่างๆนี่แหละที่มันเสียผลประโยชน์เสียรายได้ลูกพี่เสียรายได้ตัวเองเสียรายได้นะแต่ถามว่ารายได้เหล่านี้พวกมึงได้มาด้วยชอบด้วยกฎหมายไหมได้มาด้วยชอบธรรมไหม ไม่มีครับ มีแต่บังคับขู่เข็นขูดรีด มีหนำซ้ำไม่มีอำนาจด้วยซ้ำไปแต่ก็ยังแสวงหา นะครับ ผู้เสพคือผู้ป่วย นะครับการตรวจถ้าเป็นจราจรคุณต้องมีหน่วยงานสาธารณสุขหรือฝ่ายปกครองเข้าร่วมทุกครั้งนะครับ ถ้าคุณไม่มีคุณต้องมีหนังสือยืนยันว่าทำไมหน่วยงานฝ่ายปกครองหรือหน่วยงานสาธารณสุขทำไมถึงมาร่วมไม่ได้ท่านต้องมีหนังสือชี้แจง นะครับ ตามมาตราสี่สามทวิเออเอาเอางี้ก็ได้อ่ะผมจะบอกให้ฟังเลยก็ได้ นะครับไม่ใช่ว่าคุณเป็นจราจรคุณจะมายืนกันสี่ห้าคนแล้วจะเรียกใครตรวจก็ได้ไม่ใช่นะครับ คุณต้องทำตามหลัก ทำตามกฎระเบียบที่เขาวางไว้ แต่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่สนใจหรอกครับว่าเอ้ยมันจะมีระเบียบข้อบังคับอะไรมาบ้างไม่มีไม่สนใจ รู้แต่ว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่เขาเรียกก็ต้องยอมให้เขาตรวจถ้าคุณยอมนะคุณก็ต้องยอมอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเชื่อผมสิ ถ้าคุณยอมอ่ะคุณก็เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าคุณ กล้าที่จะลุกขึ้นมาสู้ โอ้ยผมออกซอยผิด พี่น้องเอ้ย พอดีถนนเส้นนี้ไม่เคยมา <laughs> ผมก็วนไปเรื่อยอย่างนั้นแหละ พอดีถนนเส้นนี้ไม่เคยมาครับขอโทษทีขอโทษที เสียเวลาผมเนี่ยไม่ใช่เสียเวลาคนอื่นนะเสียเวลาผม ผมต้องไปทำภารกิจที่อื่นอีกนะครับ โอเคคลิปนี้จบไว้ที่นี้แล้วกันนะครับก็ฝากไว้เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ การที่เจ้าหน้าที่จราจรจะเรียก ตรวจ ฉี่หรือตรวจปัสสาวะเนี่ยนะครับต้องมีหน่วยงานสาธารณสุขหรือหน่วยงานฝ่ายปกครองเข้าร่วมด้วยทุกครั้งนะครับ เพราะตามระเบียบตามมาตรา สี่สิบสามทวินะครับที่เขาให้อำนาจพวกคุณทับไว้เนี่ยเขาระบุมาแบบนั้นนะครับ ส่วนถ้าคุณบอกว่าคุณมีอำนาจตรวจได้ตามพรบนู้นพรบนี้ก็เอามายืนยันถ้าประชาชนเขาเคลือบแคลงสงสัยคุณก็ต้องตอบได้นะครับมันไม่ใช่ความลับเพราะการที่คุณมาละเมิดสิทธิ์ในการตรวจฉี่เขาเนี่ย คุณต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจของคุณก่อนก่อนที่คุณจะมาละเมิดสิทธิ์คนอื่นเขานะครับ ระเบียบเขาเขียนไว้แบบนั้น ไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่กูจะทำอะไรก็ได้นะครับไม่ใช่นะ การที่คุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณต้องทำให้มันถูกต้องตามระเบียบและกฎหมายนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ถ้าไม่มีประโยชน์ก็ลบแค่นั้นเองครับขอบคุณทุกคนแจ็คแซ่ล้อสวัสดีครับ